เมื่อเวลา 18:30 น.วันที่ 5 มีนาคม ที่โรงแรมพูลแมน จังหวัดขอนแก่น นายสมภพ ศักดิ์พันธ์พนม ประธานกรรมการบริษัท แอสเซท โปร แมเนจเม้นท์ จำกัด หรือ APM เป็นประธานเปิดการเตรียมเสนอขายหุ้น IPO จำนวน 120 ล้านหุ้น ของบริษัท วินเนอร์ยี่ เมดิคอล จำกัด มหาชน หรือ WINMED พร้อมเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI เพื่อนำเงินระดมทุนก่อสร้างห้องปฏิบัติการตรวจหาเชื้อไวรัส HPV ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูก และห้องปฏิบัติการที่ครอบคลุมด้านงานการเตรียมผลิตภัณฑ์เซลล์เพื่อการรักษา โดยมีนายสมศักดิ์ ศิริชัยนฤมิตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร APM นายนันทิยะ ดารกานนท์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วินเนอร์ยี่ เมดิคอล จำกัด มหาชน และนักลงทุนร่วมรับฟัง
สินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าไฮเทคหมดนะครับเนื่องจาก เราไม่ทำอะไรที่มันเป็นพื้นฐานที่ไม่มีเทคโนโลยีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีผู้เล่นน้อยในตลาดเนื่องจากการที่จะสร้างสินค้าออกมาตัวหนึ่งเนี่ยใช้เงินมหาศาลนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราก็เป็นผู้แทนจำหน่ายแล้วก็เราก็เป็นพันธมิตรกับคู่ค้าของเราเนี่ยนานนะครับก็ มีตั้งแต่ 27 ปีมาจนถึงเพิ่งเริ่มนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนานมากครับในสินค้าหลักๆเราก็เกิน 17 ปีเป็นต้นไปนะครับ
อย่างการระดมทุนครั้งนี้เราจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับก็2อย่างนะครับเรามีวางแผนเพื่อที่จะไปทำห้องแลบนะฮะเอาไว้ตรวจโรค HPV นะครับโดยที่ผู้หญิงสามารถจะตรวจเองได้นะครับแล้วก็เราก็ สามารถที่จะ วินิจฉัย
HPV นี่เกี่ยวข้องกับ
มะเร็งปากมดลูกครับ HPV เนี่ยเป็นตัวเชื้อที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะ
มะเร็งปากมดลูก
ทำห้องเซลล์บำบัดนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์ให้กับแพทย์ในมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับเพื่อที่จะไปนำเซลล์บำบัดเนี่ยไปรักษาให้กับ ผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยทางด้านมะเร็งครับ
ในแง่ของผลประกอบการของ WINMED เนี่ยมีความน่าสนใจนอกจากรายได้ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะเป็นเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับบริษัทมีอัตรากำไรขั้นต้นค่อนข้างน่าสนใจนะครับอยู่ระดับประมาณสัก 46 ถึง 48% ซึ่งส่วนที่มีอัตรากำไรขั้นต้นอยู่ในเกณฑ์ที่น่าสนใจหรือเกณฑ์ค่อนข้างสูงก็เนื่องจากว่าที่ทางผู้บริหารบริษัทได้แจ้งไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่เน้นในเรื่อง High Technology นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มการแพทย์ด้วยก็เลยทำให้ สินค้าเหล่านี้เนี่ยเป็นสินค้าที่นอกจากความจำเป็นแล้วเป็นสินค้าที่มีประสิทธิภาพแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ในการรักษาครับ